ทุกคนฟังนะ ทุกคนรอเจได้ปะรอได้ไหม เจเชื่อว่าวันมันต้องมีสักวันที่เป็นของเจเจไม่รู้หรอกงวดไหน ขอแค่ FC เจ๊นุ๊กรอเจ๊นุ๊กรอเลย และคิดดูดิ หลายคนบอกอุ๊ยเจ๊นุ๊กให้หวยจนรวยโอ้โหก็กูเล่นหวยขนาดนี้ เนี่ยคนนี้เนี่ยพี่ตั๊กปานตะวันยังได้100,000 บาทและอีเจ๊นุ๊กจะได้เท่าไหร่3 งวดติด อีเจ๊นุ๊กให้หวยจนรวยบางคนนะเจ๊ไปต่างประเทศมีคอมเมนต์อุ้ยให้หวยจนรวยอุ้ยเจ้าแม่ให้หวยรวยทุกคนโอ้โหก็3 งวดติดถามดิ ติด1 ใน 3เจ้าแม่ให้หวยเจ๊นุ๊กเจ๊เวียมันอุ้ยคือจริงๆนะคือ ไม่กล้าแบบเทียบกับเจ้ฟองเบียร์กับแม่น้ำหนึ่งเลยแต่แบบ คือเราทำได้อ่ะ เพราะว่ามันมีคนพูดถึงเยอะคือเราประสบความสำเร็จ มันงงแบบ ตื่นมาคือโอ้โหทุกคนเข้าใจป่ะ และเจเป็นคนให้หวยอ่ะและเจเล่น3 งวดติด โอ้โหและเจจะถูกเท่าไหร่เนี่ยคนนี้ยังถูกแสนกว่าบางคนถูก500,000 ไอ้อีเจนุบางคนแบบมโน เจนุให้หวยจนรวยมึงต้องพูดว่ากูเล่นหวยจนรวย อันนี้จริง จะไม่เถียงเลยคำนี้ มาบอกว่าฉันให้หวยจนรวย เปลี่ยนคำพูดใหม่นะคะอีเจนุกเล่นหวยจนรวย หลัง3 งวดติดฟื้นเลิกเล่นเพราะว่าคิดว่างวดที่4ไม่มาแล้วก็ไม่มาจริงๆเพราะขอไว้ไงนี่และพีคอะไรอีกอ่ะก็หลุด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  พอหลุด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 ทุกอย่างหลุดทุกอย่างปุ๊บ หลุดทุกอย่างแตก617อีกค่ะ16พฤศจิกา617ค่ะแตกอีกโอ้โหทุกคนเป็นไปได้ไงอ่ะ แตกอีกก็ถูกอีกดิ ก็ถูกอีกแต่งวดนี้ถูกเบาๆ 3-4 แสนถูกเบาๆค่ะเพราะว่ามันหลุดมาหลายงวดเราไม่ได้ทันตั้งตัว งวดนี้แบบถูก 3-4 แสนนะคะดูดิ ก็ถูกอีกเห็นไหม และ235อีก235ที่เจพูดไปเจก็ถูกอีกทุกคนต้องพูดว่าเจ๊นุ๊กเล่นหวยจนรวยนะ อ่ะดู235รัฐบาลออกอะไร ที่เจ๊นุ๊กให้อ่ะที่เจ๊นุ๊กพูดในเนี่ย ในไลฟ์สดจำได้ปะ จำใต้ดินอยู่แล้วอ่ะ เจก็ซื้อลอตเตอรี่แล้วก็ซื้อใต้ดิน กล้าพูด เลย ตรงๆเพราะว่าทุกคนเล่นทั้งประเทศ ใต้ดินน่ะ เจไม่ได้แบบ50 100นะคะหมื่นคูณ ไม่ได้หมื่นคูณหมื่น 2,000 3,000 4,000กี่เจ้าโธ่ ไม่อยากจะพูดต้องพูดว่าเจ๊นุ๊กเล่นหวยจนรวย อย่ามาบอกว่าฉันให้หวยจนรวยโธ่ และไอ้ที่ทุกคนเข้ากลุ่มอ่ะฉันมีต้นทุนฉันต้องซื้อของซื้อธูปซื้อเทียนซื้อสบู่ฉันมีต้นทุนค่าส่งฉันก็ออกฟรีฉันได้กำไรน้อยมาก ที่ทุกคนสมัครเข้ากลุ่มอ่ะโถเจ๊นุกไม่ได้คิดแพงเลย200กว่าบาทถามจริงเอาอะไรมารวย กล้าเถียงเลย โธ่หลายคนน่ะตอนนั้นเจ๊ไปต่างประเทศไงขอพูดอีกรอบนึง ให้หวยจนรวยอ๋อไม่รู้หรอกว่ากูแต่หมดเยอะนะ ไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะเจ๊พูดเป็นอุทาหรณ์ เจ๊ได้เยอะเจ๊ก็หมดเยอะเหมือนกันนะกับหวยอ่ะอันนี้เรื่องจริง พอได้ก็ได้เยอะแต่เจ๊มีสติในการหยุดเล่นไงเจ๊ไม่โลภ เห็นปะคือเจ๊ไม่โลภเจ๊รู้อะเหมือนเรามีเซนส์ทุกคนเรามีเซนส์ว่างวดนี้กูไม่น่ามาหรอกก็ไม่เล่น งวดนี้กูไม่น่ามาหรอกก็ไม่เล่นหมดเยอะเหมือนกันเอาตรงเจ๊พูดเจ๊หมดกับหวยลาวเยอะมากเพราะหวยลาวมี3วันตั้งแต่หวยลาวมี3วันเจ๊หมดกับหวยลาวเยอะมาก พูดจริงๆเลยรัฐแต่เจ๊ได้กับรัฐบาลไทย เยอะแต่เจ๊หมดกับหวยลาวเยอะมาก ตอนนี้เจ๊ก็เบาๆหลายคนแบบอุ้ยเจ๊นุ๊กให้หวยจนรวย กูเล่นหวยจนรวยค่ะโธ่ แต่ตอนนี้เบาๆแล้วค่ะไม่ได้เล่นเยอะ เพราะว่าถูกมาเยอะแล้ว เจ๊มีสติไงเจ๊หยุดเล่นใช้เงิน ใช้หนี้ใช้สิน เก็บค่าของที่ซื้อแพงมากให้ครั้งเดียวแต่เจ๊ให้เข้ากลุ่มตลอดใช่กลุ่มเจ๊ตลอดชีพ200กว่าบาทและก็ได้บูชาของเจ๊มั่นใจว่าเจ๊ถูกที่สุดในบรรดาทุกๆคนแล้วมีราคาเดียว ไม่ได้อยากรวยกับเข้ากลุ่มแต่ทุกคนอยากเข้าเพราะเจ๊ไม่อยากแบบ เอาเงินเขามาเฉยๆเราต้องมีการแลกเปลี่ยนกัน คุณซื้อของเราเราให้คุณเข้ากลุ่มจบ เราได้คุณได้ของเราเจ๊ไม่อยากมีปัญหาทีหลัง คุณไม่ได้เข้ากลุ่มเราฟรีๆคุณโอนเงินมาฉันเอาของให้ คุณซื้อของของเรา จบ ไม่ได้ได้กำไรเยอะเลยเข้ากลุ่ม ค่าส่งก็ฟรี30 บาทบางคนแม่งไม่รับของตีกลับกูออกค่าส่งใหม่ เจ๊ต้องลงทุนค่าธูปลงทุนค่าสบู่ลงทุนค่าน้ำหอมโอ้ ช่างมันจิปาถะไม่มีใครรู้ เนี่ยเจ๊ลงไปเที่ยว ถ้าบอกว่าเล่นหวยจนรวยอันนี้ไม่เถียง แต่เอาตรงนะหมดเยอะมากทุกคนมีสตินะ ถ้าไม่มีสตินะชีวิตเจ๊นะหมดตัว อันนี้เรื่องจริงได้หวยมาแล้วก็ต้องเอาคืนเขาไปอีกทุกคนคิดว่าแต่เจ๊มีสติเนี่ยกูพอแล้วอุ้ยกูได้จนกูพอใจแล้ว เหมือนเจ๊ถูกรางวัลที่หนึ่งที่เจ๊ถูกหวยอันนี้เจ๊ใบ้ให้เหมือนเจ๊แบบ เกือบจะได้รางวัลที่หนึ่งเลยที่เจ๊ถูกหวยอะ รัฐบาลไทยอะ เหมือนเจ๊ถูกรางวัลที่หนึ่งอะ3 งวดติด4 งวดแล้วก็งวด761อีก235อีกเหมือนเจ๊ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้ว แต่แบบเจ๊หมดกับหวยลาวเยอะ จริง หวยลาวแบบช่วงนี้เจ๊ไม่เล่นแล้ว พักยาวๆเลยพักมา2 เดือนแล้ว3 เดือนแล้ว ไม่เล่นแล้วหวยลาวพักก่อนออกยากมากเดาทางยากแต่เจ๊ก็เคยได้กับหวยลาวเยอะนะช่วงที่เจ๊ปังๆอ่ะ แล้วมันพอมันมีบ่อยปุ๊บมันเริ่มแบบ แปลกๆแล้วเพราะตั้งแต่หวยลาวออก3 วันอ่ะ ออกแปลกไปเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แค่นี้พอนะเดี๋ยวปิดกัน ให้หวยจนรวยรวยยังไง เปลี่ยนคำพูดใหม่แม่งเล่นให้หวยเล่นหวยจนรวยอันนี้ค่อยน่าฟังหน่อยเล่นหวยจนรวย อันนี้ค่อยน่าฟังหน่อยนะเล่นหวยจนรวยอ่ะจริงๆบางทีเจ๊อยากไปตอบโหกูถูกหวยกูแล้วกูหมดเท่าไหร่เจ๊แทงทิปงวดละเกือบแสนทุกคน จะไม่ถูกเยอะได้ยังไงอ่ะ แทงที 5-6 หมื่นซื้อลอตเตอรี่อีก 3-4 หมื่น เยอะนะทุกคนก่อนดวงเราจะถูกอ่ะไม่ได้เป็นคนที่ดวงดีซื้อใบ2 ใบแล้วถูกนะจ๊ะ ซื้อเป็น 400-500 ใบมังกรฟ้าก่อนหน้านี้ 4-5 หมื่นและลอตเตอรี่ข้างนอกอีก โอ้ยเจเล่นหวยหนักก่อนหน้านี้แต่ตอนนี้เบาๆแล้วไม่งั้นถ้าเราไม่หยุดเราหมดตัว ถ้าเจไม่หยุดเจหมดตัวแน่เจต้องพักก่อนค่ะตอนนี้ เจต้องพักก่อนนะคะ เจต้องพักก่อนไม่งั้นหมดตัวต้องพักก่อนถ้าเรารู้ว่าดวงเรายังไม่นานเราต้องพักนะทุกคนเราอย่าฝืนทุกคนฟังเจไว้นะคะ ถ้าดวงเรายังไม่มาอย่าฝืน อย่าฝืนเราต้องพัก พักอย่าเพิ่งเล่น ไม่งั้นหมดตัวค่ะมันไม่ต่างอะไรจากการพนันเล่นบาคาร่าเลย จริง ถ้าดวงยังไม่ดีอย่าเพิ่งเล่นเจ๊ดูจากอะไรรู้ป่ะดูจากหวยตัวเองถ้าหวยตัวเองเริ่มเข้าเริ่มปังเจ๊ถึงเล่น ถ้าหวยตัวเองยังเริ่มไม่ค่อยปังไม่ค่อยเข้าก็แสดงว่าดวงยังไม่มีก็ยังไม่เล่น เจ๊ดูจากตรงนี้ เจ๊ดูจากตรงนี้ถ้าหวยแบบ แต่รัฐบาลเจ๊ตามทุกงวดนะ แต่เล่นแบบกรุบกริบกริบ